วิธีสร้างความผูกพันในทีม เพื่อการทำงานเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมนะคะ วันนี้ค่ะแอนเอากิจกรรมหนึ่งกิจกรรมมาฝากเป็นกิจกรรมที่เวลาที่เรามีพนักงานใหม่เข้ามาในทีม หรือในทีมของเราเรารู้สึกว่าในแผนกของเราเนี่ยพนักงานยังไม่ค่อยคุ้นเคยกัน หรือพนักงานรู้สึกห่างเหิน ต่างคนต่างอยู่ ไม่สนิทสนมกัน เออนะคะทำไมในทุกๆทีมงานหรือทุกๆแผนกควรที่จะสนิทสนมกัน ก็เพราะว่าเวลาที่เราสนิทกับใครเนี่ย เราลองนึกถึงจินตนาการถึงภาพที่เป็นเพื่อนสนิท เออ นะคะ หรือว่าคนในครอบครัวของเราที่เราสนิทด้วย เวลาที่คุณทำงานกับเพื่อนสนิท ทำงานกับคนที่คุณรู้สึกสบายใจที่จะอยู่ด้วยเนี่ย คุณลองคิดดูว่างานมันออกมาได้รวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากแค่ไหน อ่า นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วการสร้างความสัมพันธ์ในทีม ทำให้ทีมงานของเราสนิทสนมกันได้มากที่สุด จะช่วยทำให้งานในทีมของเรานะคะ ออกมาได้อย่างรวดเร็ว มีประสิทธิภาพและมีความคิดสร้างสรรค์ด้วย เพราะเวลาคนอยู่กับบรรยากาศที่รู้สึกว่าผ่อนคลาย กับทีมที่น่ารัก คนจะเริ่มที่อยากจะคิดอะไรที่สนุกสนุกนะคะ เป็นความคิดสร้างสรรค์ออกมาให้กับงานของเรานั่นเอง อ่า นะคะ งั้นวันนี้ค่ะกิจกรรมที่แอนนำมาฝากชื่อกิจกรรมว่าเรื่องเล่ารอบกองไฟ เออ นะ <laughs> ไม่ต้องจุดไฟจริงในออฟฟิศนะคะ <laughs> ไม่ต้องจุดไฟจริงในออฟฟิศ อ่า กิจกรรมนี้นะคะ ง่ายๆเลย อุปกรณ์มีแค่การ์ดนะคะ การ์ดแบบนี้ อ่า นะคะ เดี๋ยวแอนจะอ่านให้ดูนะคะ ว่าในแต่ละการ์ดมีเป็นการ์ดอะไรบ้าง ก็คือว่ากิจกรรมนี้เราจะสร้างการ์ดขึ้นมา โดยวันนี้แอนสร้างหัวข้อการ์ดมาทั้งหมด หก หัวข้อนะคะ ซึ่งเราก็จะเขียนหัวข้อต่างๆเนี่ยไว้ในการ์ดเหล่านี้ และวิธีการเล่นคือเราอาจจะเล่นนะคะ ช่วงเวลาที่คุณจะเล่นได้ เช่นก่อนที่จะมีการประชุม เพื่อให้เกิดการผ่อนคลายสนิทสนมกัน หรือคุณออกไปทำกิจกรรมกันข้างนอกในแผนกของคุณ หรือก่อนที่คุณจะมีการบีฟกันในทีมแบบนี้นะคะ คุณก็สามารถที่จะเล่นกิจกรรมนี้ทำกิจกรรมเหล่านี้ได้โดยที่ไม่ต้องรอฝ่ายบุคคลหรือว่ารอ เอช อาร์ จัดทีม building นะคะ นี่คุณสามารถเล่นเองได้ในทีมเลย อ่ะ เดี๋ยวแอนจะชูการ์ดให้ทุกคนดู อย่างเช่นนะคะ อันนี้การ์ดทั้งแอนเตรียมมาทั้งหมด หก การ์ด การ์ดแรกก็คือ อ่า อย่างคำแรกนะคะ การ์ดแรกคือวันแรก ซึ่งถ้าหากว่าใครนะคะที่จับได้การ์ดเนี้ยจะต้องพูดเรื่องราวเกี่ยวกับวันแรก เออ วันแรกที่ เอ่อ เริ่มงาน วันแรกที่ไปเรียนในมหาวิทยาลัย วันแรกที่ออกเดท เอ๊ะ อย่างเงี้ยค่ะ อะไรก็ตามที่เป็น อะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับเรื่องเป็นวันแรกของเขานะคะ เออ ให้เวลาในแต่ละเรื่องที่จะเล่าเนี่ยทั้งหมด หนึ่ง นาที เล่าเกี่ยวกับวันแรก ถ้าหากว่าใครได้การ์ดใบนี้นะคะ สมมติว่าจับมาแล้ว คุณได้การ์ดอีกใบหนึ่งชื่อว่าเพื่อน ก็คือจะต้องเล่าให้คนในทีมของคุณนะคะ สมมติว่ามีกันอยู่ สิบ คน ก็ค่อยๆทยอยกันจับทีละใบ อ่า ใช้เวลา หนึ่ง คนต่อ หนึ่ง นาทีก็จะประมาณ สิบ นาทีเท่านั้นเองนะคะ เพื่อนเราก็เล่าเรื่องเพื่อน ถัดไปเรื่องโปรเจกต์ เราก็จะให้คนที่จับได้คุยถึงเรื่องโปรเจกต์ เป็นโปรเจกต์ที่เขารู้สึกว่าประทับใจ ทำและประสบผลสำเร็จ หรือโปรเจกต์ที่ยาก ทำและไม่ประสบผลสำเร็จ คืออะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับโปรเจกต์ของเรานะคะ เรื่องหัวข้อถัดไปอาจจะเป็นเรื่องของความโชคดี อ่า ในชีวิตนี้เคยโชคดีไหม เคยถูกหวยหรือเปล่า <laughs> หรือว่าเคยไปทำอะไรแล้วรู้สึกว่าโชคดีจังเลยนะคะ ถัดไปหัวข้อถัดไปก็จะเป็นเรื่องเพื่อนร่วมงาน อันนี้ทุกคนสามารถเอาไปประยุกต์ปรับเปลี่ยนได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเอาหัวข้อเหมือนของแอนเลยนะ หรือครอบครัวให้เขาลองเล่าเรื่องครอบครัวของเขาว่าครอบครัวของเขาเป็นใคร ยังไงอยู่กันที่ไหนนะคะ อะไรคือสิ่งที่ครอบครัวชอบทำด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย ให้เวลาเขาหนึ่งนาที ถัดไปอ่าวันแรกผ่านไปแล้วนะคะ ก็คือหกหัวข้อ อย่างสมมุตินะคะแอนจะลองเล่นให้ดูว่าอ่าสมมติว่าแอนเป็นหนึ่งคนในทีมนะคะ แอนก็จะมองไม่เห็นการ์ดใช่ไหม คนที่เป็นหัวหน้าทีมนะคะ หรือว่าคนที่นำกิจกรรมเนี่ย ก็ให้เพื่อนจับการ์ดขึ้นมาหนึ่งใบนะคะ สมมติว่าวันนี้แอนก็จะเป็นลองเป็นผู้เล่นให้ดูนะคะ จะลองเล่นให้ดู อ่า จับขึ้นมาหนึ่งใบ ได้เรื่องโชคดี แอนก็จะเล่าเรื่องความโชคดีของตัวเองในหนึ่งนาทีนะคะ ความโชคดีของแอนคือการที่เวลาที่เรามองหา เอ่อ หรือว่าพยายามอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ความโชคดีก็คือมักจะมีคนที่ให้เข้ามาให้คำปรึกษา ให้ความช่วยเหลือ เอ่อ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เอ่อ อย่างในงานที่ทำอยู่ตอนนี้ก็คืองานสอนนะคะ ตอนที่เริ่มทำงานสอนเนี่ยก็มี มีพี่ที่คอยให้คำปรึกษา แล้วก็มีพี่ที่เคยทำงานด้วยกันนะคะ เขาก็คอยแนะนำเรานะคะ ให้กับองค์กรต่างๆว่า เอ่อ ลองใช้บริการครูแอนซี อะไรอย่างเงี้ย คือแอนจะเป็นคนที่โชคดีว่าเวลาคิดจะทำอะไรแล้วจะมีคนที่ให้ ให้ความสนับสนุน อาจจะเป็นด้วยเพราะว่าเราได้พยายามนะคะ เราได้ลองทำแล้ว เอ่อ เขาถึงได้เห็นความพยายามเรา เขาถึงอยากจะช่วยเรานะคะ นั่นก็คือความโชคดีของดิฉัน เออ อย่างเงี้ยค่ะ เล่าเรื่องความโชคดี ข้อดีของกิจกรรมนี้ก็คือ เวลาที่เราเล่นในในทีมนะคะ ก็คือทำให้คนในทีมเนี่ยได้รู้จักกันมากขึ้น และเวลาที่เรารู้จักกันมากขึ้น เราจะเกิดความเข้าใจในตัวบุคคล สรุปนะคะ สรุปกิจกรรมนี้นะคะ สรุปก็คือเราจะเข้าใจคนอื่น เราจะรู้เรื่องของเพื่อนในทีมมากขึ้นเอง พูดง่ายๆ พอเรารู้เรื่องของเขามากขึ้น เราจะเกิดความเข้าใจในตัวเขามากขึ้น สมมติว่าเพื่อนบางคนเนี่ยอาจจะชอบพูดเสียงดังในออฟฟิศ ซึ่งคนในออฟฟิศไม่ค่อยชอบ แต่พอเราได้ฟังเรื่องครอบครัวของเขา เราก็เพิ่งรู้ว่า เฮ้ยแม่ของเขาหูไม่ค่อยดี เวลาที่เขาอยู่บ้านเนี่ยเขาจะต้องคุยเสียงดังๆกับแม่ของเขา อย่างเงี้ยเราก็เกิดความเข้าใจ อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เอง เขาก็เลยมักจะคุยกับเราเสียงดัง เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องธรรมดาของเขา เราไม่ต้องไปถือสาเขา อย่างเงี้ยค่ะ เวลาที่เรารู้เรื่องราวของเพื่อนเรา เราก็จะเข้าใจที่ไปที่มาของกันและกันมากขึ้น ทำให้เรารู้สึกว่าเรายอมรับในสิ่งที่เขาเป็นได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ ลองเอากิจกรรมนี้ไปใช้นะคะ สำหรับวันนี้ครูแอนนริศศา สิงห์โทราช ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย